ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้งานนี้สำเร็จไปด้วยดี
ครับผมเรียบร้อยนะครับวันนี้แขกมาเยอะขนาดนี้นะครับเจ้าบ้านของเราก็อยู่สนุกสนานให้เต็มที่นะครับขอเสียงปรบมือดังอีกสักหนึ่งรอบครับเจ้าบ้านที่น่ารักของเราครับพี่ก๊อฟครับ
ถูกต้องฮะแต่ว่าพี่ก๊อฟยังอยู่กับเรานะครับ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีฮะสวัสดีฮะคือแต่ละชุดนี่คืออลังการหมดเลยคอนเซปต์นี่คือยังไงฮะแต่ละคนเหมือนกันไหมฮะ
ก็ dress code เขาบอกว่า black tie กับ evening gown เพราะฉะนั้นเราไม่เลือกมาที่เที่ยวครบสิบปีมันต้องทำอะไรผิดนิดนึงอ่ะชีวิตเวลาทำอะไรผิดแล้วชีวิตดีนะผมว่าอืม
เดี๋ยวนี้แอบเห็นว่าจริงๆตรงนี้มีเป็นมุ้งลวดอีกด้วยนี่
มุ้งลวดยุงเยอะ
อุ้ยรองเท้าเพิ่งเห็น ไม่เต้นยังไงรองเท้าอย่างเงี้ยถือว่าได้อยู่แล้ว เต้นโชว์นี่คือรองเท้าตัวเองใส่ประจำนะ
เย่ ยินดี
ขอบคุณมากเลยฮะแต่เดี๋ยวคุยกันต่อครับ
ครับ
แล้ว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 มาถึงชุดนี้ฮะชุดนี้ยังไงฮะ
เออก็แบบต้องหรูหน่อยนึงอะค่ะเพราะว่าเดินพรมแดงก็เลยเป็นแบบอะไรนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบยาวมากเพราะว่าเดี๋ยวจะเหยียบกันเพราะว่าคนคงเยอะอะค่ะ
แต่ก็แบบเน้นที่สีนะฮะ
ค่ะเน้นสีชอบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ที่กลัวกัดนี่คือกลัวตัวนี้กัดหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
ชื่อเขา
กลัวน้อยไปต้องมี
her signature ชื่อแมงปอไง
อ้าววันนี้เราดูธรรมดาไปเลยอ่ะ
ครับใช่ครับ
ไปอย่างเงี้ย
ก็แพ้เลยครับ
ผมยอมเลย
ยอม
นี่คือเป็น
ยอมครับ
แนวที่เขาบอกมาว่า
ถูกต้องครับ black tie ครับผมก็ก็เป็น traditional black tie
แต่จริงๆถ้าพูดถึง black tie มาฟาลานี่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติเหมือนกันนะ
ไม่ปกติครับ ก็เป็นโอกาสพิเศษในครบรอบ สิบ ปีของเขาก็เราก็ต้องให้เกียรติกับสถานที่แล้วก็ dress code ของงานครับผม
แล้วรู้สึกไงบ้างฮะที่วันนี้แต่งตัวแบบนี้มาในสไตล์ red carpet ที่ Fallabella แบบนี้ฮะ
โอ้ชอบมากเลยครับ ตื่นเต้นเป็นคนที่ชอบอะไรเยอะ ๆ อย่างเงี้ยครับ red carpet หรือว่าอีเวนท์ที่แบบว่าดูยิ่งใหญ่ เพราะว่าสนุกดีแล้วเราได้แต่งตัวด้วยครับผม
ดีครับอ่ามาถึงตรงนี้
วันนี้ก็ขอย้อนยุคนิดหน่อยมาในสไตล์ diva retro นะคะ คืออยากจะย้อนกลับไปรู้สึกเหมือน สิบ ปีที่แล้วที่เรามา Falabella ครั้งแรก อาจจะได้ย้อนย้อนไปไกลสักนิดนึง แต่ว่าก็พอได้กับคอนเซ็ปต์พรมแดงอ่า
แล้วก็ดีด้วยไม่ยาวจนเกินไป
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เพื่อนรักนะคะ เป็นคนออกแบบให้ด้วยคุณอาคม
แต่สีเนี่ยสีจะโดนแบบอะไรหกใส่หรือเปล่าถ้าแบบว่าดื่มไวน์แดงแถวเนี้ย
ก็เข้ากับคุณท็อปดีนะ
อ่าก็ได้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 อยู่นะฮะได้ได้เออสีได้สีได้ฮะสีได้จริงจริงอ่ะมามามาถึงรุ่นใหญ่บ้างดีกว่านะฮะชุดวันนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงฮะแล้วทำไมต้องมาแนวสีดำหรืออะไรอย่างงี้แบบว่าวันนี้อยากจะให้แบบว่ามัน
โอเคไหมคะ
ก็
ตัดกับ red carpet หรือเปล่าหรือไงฮะ
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าใช่ไหมแบบธีมแบบออสการ์เลยเนี่ยพี่เพนปอโทรมาเมื่อประมาณสิบสิบกว่าวันที่แล้วแบบว่าพอตัดสินใจคงทำมั้งชีก็บอกพี่เพนเอาธีมแบบออสการ์นะเหมือนเราเดิน red carpet โอเคได้น้องเดี๋ยวจัดให้
ไม่แล้วถามจริงพี่ไม่งงเหรอตอนที่ปอโทรหาท็อปเขาก็งงนะเฮ้ยนี่เธอใช่ไหมฟาราใช่ป่ะแต่เธอบอกฉันว่าแบบว่าต้องอลังที่สุดในสไตล์ฉันน่ะท็อปปอเข้าใจป่ะสิกัญญาต้องแบบ
<laughs> ปลาร้า อืมอืมเอาสไตล์เขาไอ้ก็เลยบอกว่าช่างตัดเสื้อผ้าบอกว่าเอาชุดใหม่ปักมือทุกอย่าง
เออแล้ว อ่า อืม เยอะๆจัดเต็มอย่างนี้
เยอะๆวิงวิงอะไรอย่างนี้
ครับก็เลยออกไปแบบนี้
เป็นอย่างนี้ประมาณ
แล้วถ้าพูดถึงฟาราครับผ่านไปสิบปีรู้สึกไงบ้างฮะกับที่นี่
เหมือนเพิ่งผ่านไปเองยังเหมือนนะ
เพิ่งมาตอนใหม่ๆนะตอนนั้น
อืมยังยังแบบว่ายังรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่มายังมีความสุขทุกครั้งที่มาแล้วก็ลึกลับแล้วก็มีอะไรแบบมันๆทุกครั้งที่มาค่ะ
วันนี้ก็คงต้องมีอย่างนั้นอย่างแน่นอน
I think so นะ
แต่ก็เต็มที่เพราะเรามีโซนด้านในอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับโอเคนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
A big, big round of applause for Mister Ivan Forzad, the head of National On-Trade for Pernod Ricard. ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ Good evening, sir.
สวัสดีครับ
How are you? นอกจากนั้นนะครับ ตอนนี้ผมขอเรียนเชิญ คุณณัฐวุฒิกรกมลนะครับ ท่านก็เป็น Regional Sales Manager ของ Pernod Ricard ขึ้นมาเฉลิมฉลองกันบนเวทีนี้เช่นกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆสักหนึ่งรอบด้วยนะครับ
และท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณเพชรชุดานะครับเกตประยูนด้วยนะฮะขอเสียงตบมือด้วยนะครับเชิญขึ้นมาเชียร์พร้อมๆกันครับ
เดี๋ยวผมขอเรียน to step for a very very happy tenth anniversary to Falabella. คุณเพชรจ้า how about a glass of champagne for you? สักแก้วนะครับ Alright guys, hold your glasses up high, please. ชูแก้วขึ้นถึงสูงนะครับ Let's count down. Five, four, three, two, one. Cheers! Happy anniversary!
กันไว้ครับวันนี้เนี่ยมีศิลปินมาเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับ พี่เจเจตริน
ครับ
คุณคริสติน่าอากิล่านะฮะ
ใช่ครับก็วันนี้ก็เราเซเลบก็มากันล้นหลามเลยนะครับ แต่ละคนก็คุ้นหน้ากันนะ
เอาละครับวันนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับนะครับ คุณมิ้นท์อัฐวดีด้วยนะครับ
น้องมิ้นคนสวยของเราครับขอเสียงดังๆด้วยนะครับ
ว้าว
พี่กายครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับการที่มา Falabella ในสไตล์ของแบบ red carpet ฮะ
ก็ดีอะค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยเป็นที่ที่เป็นที่ชุมนุมของเพื่อนๆนะคะ เวลามีงานมีอะไรกันแล้วรู้สึกว่าเออได้ทำอะไรที่ special นอกจากการมาเจอกันก็ได้แต่งตัวแล้วมาถ่ายรูปร่วมกัน
ครับซึ่งปกติ สิบ ปีที่ผ่านมาเจออะไรบ้างครับใน Falabella มีความทรงจำอะไรยังไงบ้างครับแชร์ได้ไหมฮะ
ก็เจอตั้งแต่คอนเสิร์ตตั้งแต่คอนเสิร์ตตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบจนกระทั่งคอนเสิร์ตแบบแบบวัยรุ่นเนี่ยมาทุกวัยเลยค่ะ
ฮะ
ก็ สิบ ปีอะค่ะ สิบปีตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนเป็นวัยไม่ค่อยรุ่นเท่าไหร่ละ
ครับ ครับแล้วคืนนี้ฮะเขาจะมีแบบพี่เจมาพี่ป๊อตมาพี่ตินามาด้วย
อ่านั่นก็หมายถึงว่าคนที่เริ่มต้นมา Falabella ในสิบปีที่แล้วนะคะใช่ไหมก็มีหัวใจเดียวกันถูกต้องค่ะ
เอาใจไง เอาใจเขาเอาใจขนาดนี้คืนนี้คิดว่าจะเป็นยังไงฮะ
ค่ะ โอ้โห สนุกสนานแน่นอน ไม่ต้องห่วงขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขยับขยับเข้ามาสิก็แซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิก็แซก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 เข้ามาสิ ก็แซกเข้าไปเฮ้ อ่าเรามีแขกรับเชิญ ก็แซกเข้าไปเฮ้ ขยับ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 เข้ามาสิก็แซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิก็แซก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 เข้ามาสิ
ก็คือทุกทุกครั้งที่กลับมาจากแบบว่าตอนเรียนอยู่ที่ต่างประเทศกลับมาก็ต้องมานัดเจอเพื่อนที่นี่ ต้องมาทานข้าวกันต้องมาฉลองกัน จะมีการฉลองวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ามี moment ที่ดีๆกับที่นี่อยู่หลายๆช่วงค่ะ
พี่ดังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดิมด้วยของพี่ก่อนเลยเมื่อกี้เล่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับ คราววันนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆทั้งนั้นเลย
วันนี้สนุกมากนะฮะ ก็หันไปทางไหนก็เจอแต่คนรู้จัก แล้วก็ถือว่าเป็นปาร์ตี้ที่อบอุ่นมาก แล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มา มานอกจากมาร่วมงานแล้วยังได้มาโชว์ด้วยนะ ให้กับ Falabella ครบรอบ สิบ ปี
สิบปีผ่านไปเร็วมากเลยครับพี่มีความทรงจำอะไรที่มันเกิดขึ้นที่นี่บ้างไหม
โหเยอะแยะ
น่าจะเยอะนะ
เยอะแยะมากมายนะฮะ ก็แน่นอนก็ต้องมีดนตรีที่ดีนะฮะมีเพื่อนที่ดี
อืม
นะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญ แล้วก็บรรยากาศที่ดีนางคิดว่าอีก สิบ ปีผ่านไปเราก็ยังสามารถนั่งคุยกับเพื่อนได้ว่าเฮ้ย ยุค Falabella เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นตำนานที่ทุกคนน่าจะพูดถึง
ซึ่งวันนี้ปอเขาบังคับพี่เลยใช่ไหมว่าพี่ต้องมาร้องเพลงให้เขา โดนบังคับเลยใช่ป่ะ
ถึงไม่บังคับก็ต้องมาร้องวันนี้
แล้ววันนี้คิดว่าความทรงจำของพี่จะเป็นไงบ้างในค่ำคืนนี้
ค่ำคืนนี้อบอุ่นนะฮะอบอุ่นแล้วก็มีความสุข นะครับ ก็หวังว่าหลายๆคนที่มา งานในวันนี้ก็คงจะได้รับความสุข แล้วก็ความอบอุ่นกลับไปเช่นกัน
ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับพี่ดังครับ
คุณปอนเบอร์เรนร็อกครับ
เสียงร้องที่เธอกำลังได้ยินกลั่นออกมาจากใจจริงๆเสียงเปียโนที่เธอได้ยินก็ออกมาจากใจจริงๆเพื่อระบายทุกสิ่งข้างใน ให้ได้ไหลรินออกจากหัวใจ ไม่รู้จากนี้จะเป็นยังไงเมื่อเธอฟังแล้วจะเป็นยังไงจะเชื่อคำพูดฉันหรือไม่ กับเรื่องจริงต่อจากนี้ไป กับเสียงเพลงที่พูดแทนหัวใจว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้า มากมายจนข้างใน ต้องระบายออกมา ให้เธอ ได้ยินว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง เธอเชื่อไหมฉันเห็นภาพที่สวยงามของชีวิตแม้ว่าเรายังไม่ทันได้รู้จัก กันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอครั้งที่แล้วก็ยังปาร์ตี้กันอยู่ เจอกันอีกทีก็เจอที่ปาร์ตี้อีกแล้วอ่ะ
สามวันที่แล้ว
<laughs> เป็นหนุ่มปาร์ตี้จริงๆนะ เจอทูทีไรเนี่ยมันแบบว่าเป็นคนที่แบบ happy สนุกกับการปาร์ตี้
ใช่ครับ
ที่ไงกับฟาราบ้างครับ
ก็เราถึงรักฟาราเบลล่าใช่
เออ
ตั้งแต่เด็กจนวัยกลางจนวัยปาร์ตี้จนตอนนี้แต่งงานแล้ว
เออ
แต่เลิกปาร์ตี้แล้วก็ยังมาอยู่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งงานแล้วโอเค แต่เลิกปาร์ตี้นี่ไม่แน่ใจนะ เลิกแล้วเหรอ เดี๋ยวเลิกแล้วอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
นานๆทีมันต้องงานงานสำคัญไงอย่างงานนี้ก็คืองานสำคัญถึง
วันนี้เป็นอีเวนต์
ใช
เป็นอีเวนต์ เป็นงานปอเลยต้องมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างครับที่ตอนนี้มันผ่านไปเร็วมากเลยสิบปีแล้ว
สิบปีมาก ผมเที่ยวกับเมียผมรอบแรกที่เที่ยวที่นี่นะเออใช่
เหรอ จริงเหรอ โอ้
เจอกันรอบหนึ่งแล้วมาเที่ยวที่นี่ต่อ ผมต้องตามเขามาใช่เขามากับเพื่อนแก๊งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขา
ครับ
ผมก็ต้องแอบมาเจอใช่
เออ ก็มีความทรงจำดีๆนะ
ใช่
มาที่นี่ยังไงมันก็แบบมีต้องมีเรื่องอ่ะ
ใช่ใช่
เรื่องสนุกนะ เรื่องสนุก
เรื่องดีเรื่องดีเรื่องดี
โอเค งั้นไม่กวนแล้วไปไปไปปาร์ตี้ต่อที่ทำงานเดี๋ยวจะไปปาร์ตี้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
นะครับ
และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบ มาก มากมายจนข้างในต้องระบายออกมา ให้เธอ ได้ยินว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง เธอเชื่อไหมฉันเห็นภาพที่สวยงามของชีวิตแม้ว่าเรายังไม่ทันได้รู้จัก กันเลย ไว้ อยากให้เข้าใจสักที จะอีกนานสักเท่าไหรอยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ เธอคือโลก